สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทางช่อง FK SKYWorld อีกแล้วนะคะ วันนี้แบมก็จะพามานะคะ รู้จักตัวชานะคะอ่าชาพรีเมียมนะคะของแบรนด์ Believe Coffee ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นชาเขียวนี่ค่ะ ชาเขียว Greentea อันนี้สดๆจากไร่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชาไทยพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เกรดพิเศษเกรดดีมากๆเลยนะคะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการชงดีกว่าว่าชงยังไงนะคะ ให้ชาหอมกลมกล่อมอ่าวันนี้จะชงนะคะ เมนูชาเขียวกับชาไทย เดี๋ยวติดตามแบมได้เลยค่ะ ใบชาสองตัวนี้นะคะ ชงได้ทั้งนะคะอ่า moka pot นะคะ French press หรือว่าจะเป็นเครื่องชงนะคะ อัตโนมัตินะคะสองตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะชงแบบใช้ถุงชงก็ได้นะคะ ถุงผ้านะคะสำหรับชงชาเลย นี่นะคะ ตัวของใบชานะคะ ของชาไทยพรีเมียมนะคะ ลักษณะชานะคะจะเป็นอ่าผงชานะคะ หยาบๆอย่างนี้ เดี๋ยวแบมจะไปสกัดชามาก่อนนะคะ ไปสกัดชากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสกัดชานะคะ โดยการพักชานะคะ เหมือนเดิมที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ กดให้น้ำไหลผ่านใบชามาก่อน แล้วก็กดหยุดนะคะ พักครบแล้วนะคะ เราก็สกัดน้ำชามา วันนี้ไปชงแก้ว สิบหก ออนซ์กันค่ะ น้ำชาอยู่ที่ สาม ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสกัดชาเขียวของอ่า Believe Coffee กันก่อนเลยนะคะ ไปชาบดหยาบ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นมะลินะคะ เป็นกลิ่นหอมของธรรมชาติเลยนะคะ พอสดๆจากไร่เลยเนาะ ตักมาสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปสกัดน้ำกันก่อนเลยนะคะ ก็กดให้น้ำชาไหลผ่าน แล้วก็พักชาไว้นะคะ อ่า ยี่สิบห้า วินาทีเหมือนกันค่ะ โอ้ สีเขียวสวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะสกัดน้ำชามาที่สามออนซ์เหมือนกันค่ะ ทำแก้ว สิบหก ออนซ์กันนะคะ โอเค แล้วเราก็ได้นะคะ น้ำชามาแล้ว อ่า ชาเขียว ชาไทยพรีเมียมนะคะ ชาเขียวตัวนี้นะคะ ข้อดีคือไม่มีกลิ่นมะลินะคะ ไม่มีกลิ่นวานิลากวนใจนะคะ ท่านไหนชอบแบบแนวธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ แนะนำชาเขียวตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ชาไทยพรีเมียมตัวนี้นะคะ อ่า จะมีเอกลักษณ์คือหอมอ่อนๆนะคะ กลมกล่อมละมุน แล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันค่ะว่าจะชงออกมาอย่างไงนะคะ หลักๆของแบมเลยก็คือจะมีนะคะ แค่นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ส่วนมากที่ทางร้านนะคะ จะใช้เป็นตัวของครีมเหลวอโรมาตัวนี้เลยขวดแดงนะคะ ครองใจมากเลยนะคะ มีแค่ตัวนี้จริงๆค่ะ จะไม่ใช้นะคะ น้ำตาลครีมเทียมไม่มีเลยค่ะ ใช้สองตัวนี้คือจบเลยนะคะ ก็จะมาที่ชาเขียวกันก่อน ใส่นมข้นหวานนะคะ ลงไปเลย นมข้นหวานของแบมจะใช้เป็นคาร์เนชั่นนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ใส่นี่ค่ะ ครีมเหลวนะคะ ขวดสีแดงลงไปเลย สีเขียวตัวนี้นะคะ ชาเขียวตัวนี้นะคะ สีสันจะเขียวกลมกล่อมนะคะ เขียวออกเขียวเข้มๆหน่อยนึงสำหรับท่านที่ชอบชาเขียวแบบอ่าชาเขียวสีสวยๆหน่อยนึงนะคะ เข้มๆหน่อยอ่าตัวนี้เลยเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ค่ะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชาไทยพรีเมียมของแบรนด์ บีลีฟ นะคะ ใช้สูตรคือ อ่านมข้นหวานนะคะหนึ่งออนซ์หรือ สามสิบมิลลิลิตร นั่นเอง แล้วก็ครีมเหลวนะคะ ขวดแดงก็ใช้หนึ่งออนซ์หรือ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ ตีนะคะ อ่าคนให้เกิดฟองเลยค่ะ ชาจะได้นัวๆหอมๆนะคะ สีสวยไหมคะ ตัวนี้นะคะละมุนกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเทลงแก้วไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้แบมมีคลิปมาฝากอีกอันหนึ่งนะคะอ่าสูตรน้ำสองชั้นนะคะ ทูโทนทำยังไง ตามแบมไปค่ะ เดี๋ยวแบมขออนุญาตไปสกัดชาเขียวกับชาแดงชาไทยนะคะ เพิ่มก่อน เดี๋ยวแบมจะพาไปทำนะคะ น้ำสองชั้นอ่าน้ำแยกชั้นนะคะ หลายๆท่านถามบอกว่าทำน้ำแยกชั้นแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยก็คือน้ำจะไหลรวมกันมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะอ่านมสดนะคะสองออนซ์ อ่ะตรงนี้ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะทำสองแก้วคืออ่าทูโทนชาไทยกับชาเขียวนะคะ ต่อมาก็นมข้นหวานนะคะ ใส่ลงไปเลย นมข้นหวานหนึ่งออนซ์นะคะ หรือ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปนะคะ ทั้งสองแก้วเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมเหลวนะคะ ใช้ที่หนึ่งออนซ์เหมือนกันค่ะ อันนี้จะอยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นนมอ่าใส่ลงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคนค่ะ ให้เข้ากันเลย ก็เดี๋ยวมาเทนมนะคะ ชั้นล่างลงไปเลยค่ะ อ่าสองแก้วเลย โอเค แล้วแบมนะคะ ตักน้ำแข็งมาแล้ว เดี๋ยวเราทำทูโทนก่อนเนาะ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นนม ชั้นข้างบนนะคะ จะเป็นชาเขียว อ่า เราค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทลงมา เทบนๆนะคะ ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชาไทยนะคะ โอ้โห สีสวยไหมคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นชั้นแบบแยกชั้นนะคะ จัดเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยการปิดฝายกดื่มตัวนี้ได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ชาเขียวแยกชั้นนะคะ ชาไทยนะคะ แยกชั้นนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอาชาเขียวกับชาไทยของเราใส่น้ำแข็งกันดีกว่าค่ะ ไม่ได้ก็มาทำฟองนมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ หลักง่ายๆของการทำฟองนมมันจะบอกแทบทุกคลิปก็คือ pitcher นะคะ ต้องแช่เย็นแล้วก็นมต้องเย็นนะคะ ถึงจะตีฟองขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ฟ้าเทฟองนมเลยค่ะ ฟองนมคือนุ่มนะคะ ละเอียดมาก ดูสิคะ ใส่สองแก้วเลยค่ะ เป็นไงคะ สูตรนม ทำง่ายๆมากนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้ได้สี่สูตรเลยนะคะ น้ำชาเขียวนะคะ แยกชั้นนะคะ หรือชาเขียวทูโทนนะคะอ่าชาเขียวสิบหกออนซ์นะคะ ชาไทยแก้วสิบหกออนซ์ แล้วก็ชาไทยนะคะ แยกชั้นเห็นไหมคะ ชั้นยังแยกกันอยู่เลยนะคะเนี่ย ต้องคนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันก่อนดื่มนะคะ ต้องบอกลูกค้าด้วยเนาะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ โดยใช้นะคะ ชาไทยบีลีฟตัวนี้นะคะ กับผงชาเขียวบีลีฟตัวนี้เราก็จะได้นะคะ เมนูอีกเยอะเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มีเมนูไหนมาแนะนำอีก เดี๋ยวแบมจะมาอ่าทำคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่อง FK SKYworld ด้วยนะคะ มีสูตรน้ำใหม่ๆมาให้ตลอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ